ไทโส้สวัสดีครับ วันนี้เริ่มงานบ่ายนี่ทีนะ ด้วยหลายๆอย่างนะครับผม อ่าบ่าย เริ่มงานนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะแต่งตัวต่อนะครับเมื่อวานไม่เสร็จนะครับ อ่าวัดตัดตัวนี้ก่อน
สวัสดีครับทุกท่านนะเราก็
ตั้งเป้าว่าเมื่อวานจะนี่มุงไม่มุงซ้ำ
งานช้านิดนึงนะด้วยอะไรหลายๆอย่าง
เจ๊ชิมเลยได้ชิมเลย
ฮะ
ชิมเลย
เชื่อมตรงไหน
นี่ขอบไหม
อ๋อไอ้ตัวนี้บอก
เออเดี๋ยวผมตัด
แก๊กๆมันนี่บอก
เออ
นะโอเคเดี๋ยวหามหามนั่งร้านก่อนไปเป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยว
เออหามหาม
นะครับ ตัน ฮะนี่ ทีมงานกินข้าวแล้วก็ลุยต่อนะจะได้เดินหน่อย นะครับ
จะได้เดิน
คนเดิน
เป็นแบลนั่งร้านก่อนดับแรก
ตันดำซิ่งนะครับ
เอาไปสู้ตั้มซิ่ง
เออเหรอ
มาสู้ซิ่ง
โอเคให้ใช้นามสกุลก่อน
เออได้ป่ะ
เราลุยงานจุดไหนพี่บ่าว
เดี๋ยวเรายิงหน้า
อ๋อ
ยิงคนเดียวบัดนี่ก่อน
ไอ้กันศาสตร์นี่บอก
เออเตรียมเจล่ามาเจล่าเขาจะได้เลยเออฝั่งนู้น
สีขาวเนาะสีครีมเนาะ หรือว่าตรงเศษตรงนั้น
ไหน
ตรงเศษที่เหลือบอก
เออเดี๋ยวเอาเล็กยิงเลยก็ได้มันจะได้มีขอบไปทางฝั่งนู้นด้วย
โอเค ได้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  ไปเตรียมงานนะพี่ เตรียมลุยกัน ผมวางตรงนี้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะ กลัวโทรศัพท์ตกมากเลย
โอ้เห็นไหมเลย
เออฟังแล้วเหรอ
เออ
ที่บ่าวบอกว่า
เออ
พังแล้วบอก มันไม่ไม่มีที่บอกเลย เอาพังอีกตัวนึงแล้วโอ้ตลับเมตรร้านบ้านนี้เสียไปสองแล้ว
เออ ไหวป่ะก็เหมือนชิ้นจะเอียงเหรอ
สองศูนย์สามโอเค
โอเคสองศูนย์สาม
นี่ฝากชนะมาเลย
ตัวไหน
นี่
ได้เหรอ
สองศูนย์สาม
ดังด้วยแล้ว
โอ้สิบสองเอ้ย
โอ้โชคดีมีไมค์อยู่
เหรอ จะได้ผมไม่เสียแล้วเนาะ
ไปนั่งเลย สองศูนย์สาม สองศูนย์สาม
ตรงตรงโน้นเจ้ายังไม่ใส่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวเราซื้อพวก สองศูนย์สาม ปึ๊บวาง หมูนี่หมูแล้ว
ลมแรงวันนี้ ผมก่อน
โอ้ไม่ใช่อะไร
บอลปิว
ต้นไม้อะไร ขอบถังอะไร
สามอ๋อมัดตัดใส่ข้างนี้เนาะ แต่ว่ายังไม่ได้เชื่อม พี่นายจะขึ้นไปเชื่อมใช่ไหม
เชื่อมตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อตรงนั้นบอกโอเคงั้นเชื่อมตรงนั้นก่อน
แบบแบบข้างนู้นน่ะนะ
จะได้งานจะได้ไปต่อได้
พี่บ่าว ได้พี่บ่าวจะได้ยิง ตอนนั้นพลิกมาฝั่งนี้แล้ว
ได้อยู่
โอ้ยหมวกไม่ได้เอามา
ได้ มันมีสองตัวไง ด้านข้าง ข้างบน ข้างหมุนตรงนั้นหมุนอีก ข้าง เออมานี่แหละได้ เชื่อมแบบข้างนู้นน่ะนะ
อืม
ด้านข้าง
สองคูณสาม
สามตัว
สองคูณสาม
มีเชื่อมหัวท้ายแล้วก็มีเสริมตรงกลางเนาะข้างนี้ดีกว่าเสริมตรงกลางด้วย
เออ ใช่ โอ้โห
เสริมตรงกลางนี่
เขายังไม่ได้ถ่ายคลิป
ลุงไม่ลุงไม่ใช่ลุง
ลุง
เฮ้ยอะไร
ลุงนั่นแหละเจ้าของรุ่นเด็ก
นาน แกจะพูดมาก
ไอ้นี่เขานู่นเนาะ
ถ้าถ้า
อ๋อนะ
ถ้ากัปตันมานี่ต้อง
มีของตัวนี้ใช่ไหมพี่บ่าว
อ่ะเออใช่
กัปตันนับดาวมาต้องเรียกคุณตา
เออ ยังอยากเป็นพี่
เพราะว่ารุ่นเพราะว่ารุ่นตาเลยอ่ะ
บ้านธรรมัดนี่หักขอบได้ป่ะ
เออ
นี่นี่เออมันจะนี่ไปนู่นเนาะ
เพื่อเพื่อเล็กนะเพื่อเล็กเพื่อเล็กที่นายเชื่อมเข้าไปอ่ะ เอาขอบนะขอบพอดีเออตรงขอบเปพอดีอ่ะเท่าไหร่ถึงชราตรงนี้
พี่บ่าวเผยแบบนี้
เดี๋ยวพี่นายเชื่อมตรงนู้นเหรอ
อืม
อยากเป็นพี่
พี่บ่าวจะตัด
รุ่นคุณตาเลยเจ้านะ
อืมปาก
จริง
หยุด
ถ้านับดาวกับตันมาต้องเรียก ตา
เออไม่พายดาวมา นี่วะ
ตาบ่าว
น้องวิทย์เปิดเทอม
เขายังไม่ปิดเทอม
คิดถึงก็ไปเยี่ยมมันบอกไง
พี่บ่าวน่าจะไปเยี่ยมหลานบ้างนะ
เออ
เออ
ให้เราไปเยี่ยมโอ้โห
ตาย
อะไรเลย
ตา
ตาย
ตา ไม่ใช่พี่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมามาลงมา
ตาแล้วรุ่นตาแล้ว
ตาแล้วรุ่นเจ้าน่ะ
ตาก่อน
แล้วแบ่งให้แบ่งให้พี่บ่าวเป็นลูกบุญธรรมคนหนึ่ง
เดี๋ยว
ส่งเสียด้วยนะ
ไปหาแม่ก่อน
ส่งเสียด้วยนะ
หาแม่หาแม่ก่อน
หาแม่แล้วเหรอ
หาแม่ก่อน
ส่งเสียก็จะได้แย่งกินขนมกันนะดิ
ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
แม้วันนั้นผมบอกให้พี่แดส่งเสียพินมาเลย
เออ
โชคดีเลย
เอาเลยนับดาวน่ะ เอาอยู่แล้วเดี๋ยวสิ
คุ้มเจจี คุ้มเจหรือเปล่า
เอาลูก
ร้อนมากเลยซีวันนี้
เอาลูกคนอื่นเหรอ
เออ ดีมากเลยไปไม่มีตัวรอง
ไม่ได้แล้ว
ปัด
สะบัด
ตัวรอง
น้ำไปก่อนเพราะว่าดินฝั่งนั้น เราเพิ่งถมใหม่
นี่
ได้อยู่ตัว
เขารดน้ำให้แล้วนี่
ยาก ที่ใหญ่ กลัวร้านจะ ก็เตรียมตัด
อุ้ย
ว่าพื้นเราตีได้สเปคมากเลยนะพี่บ่าว
เดี๋ยว ง่ายเลย
มันหนานะ
อืม ตอนนี้นาเพิ่มไม่เท่าไหร่
สีผมชอบสีมันเข้มเลย
สีมันดูเข้มๆเนาะ
ปกติถ้าเราเทมันจะออกขาวๆเนาะ อันนี้มันออกดำเลยอะออก
เนี่ยถ้า สรุปอีกไม่ไม่ไม่ออกขาว
เชอะเตอะเออ
สีของ มีเสือชมน้ำยาด้วย
สี อัปเดตงานแรกของพวกเราวันนี้ที่หน้างานเนาะก็เตรียมใส่ในส่วนของเชิงชาย ด้านข้างฝั่งนี้นะ ลุ้นกันวันนี้เราจะปิดงานเชิงชายได้หรือเปล่านะ
ไว้ปิดเต็มเมื่อวานนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม ครับ
ไหนเลย เออ
ปิดยัง
เห็นไหม แปดสิบแปดครึ่งอ่ะ
แปดจุดห้า
อ่า มีพอป่ะ
เออของพี่บ่าวน่าจะแปดแล้ว
คุณเปี้ยเหรอ
ได้ตัดขึ้นมา
ห้า แปดสิบห้า
ปะไงกันแม่กินเป็ดไงว่าว่าอ่ะ
อย่าอย่าอย่าเลย
ก็ชายยาวเวลามีบนโลนล่ะ
อ่ะ อ่าเขา ทางใครอ่ะ
ไปยังไงอ่ะ สิบนาที มูดร่มมันพวก
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถบเลย
ได้แค่แล้วนะครับผมสิ แปดสิบแปดจุดห้า แปดนาทีพอดีครับเดี๋ยวยิงขึ้นไปยิงครับผม นี่ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยด้ามไม่ได้นี่
นะ
ด้ามตรงกลางเนี่ย
นี่นะ
เออ เอาเล็กๆเอาเดี๋ยววัดเดี๋ยวดิ่งให้ เอาวัดจากเล็กมาก็ได้เอาเล็กมาเท่ากันเอา นี่เชื่อมเลยตัดบนกันเลยเอาเดี๋ยววัดตัดก็ได้ ไว้เท่ากันตรงนั้นก็ได้ เอาขึ้นเกาะข้างบน เออนั่นแหละเอ้ยนั่นแหละเจียว
ประมาณนี้เนาะ
อ่า
ตัดประม เดี๋ยวไปเชื่อมแต่
เออโอเค เดี๋ยว
อันนี้
อืม วาง ตะเหล็กไอ้ที่ ตอนดามครับไม่ดามมันจะห่างเกินมันจะ ขยับ แต่จับมานะครับผม
กาวเลยเนาะตรงกลาง
นะ
กาวเลยเนาะ
กะเลย นี่กะอะไรลืมไม่ต้องกินลืมเลย กะเลย โอเคครับผม คลิปหน้าขึ้นเชื่อมขึ้นยิงชนะนะครับ แต่งตัวนะสีรอครับสวัสดีครับ